ก็เห็นท่าทีของนานาชาติด้วยที่ออกมาติดตามเหตุการณ์ล่าสุดย้อนปมความขัดแย้งแล้วก็แน่นอนทุกชาติออกมาเรียกร้องให้คุยกัน
ครับ ครับ
ให้
ให้หยุดยิงอ่ะ
เจรจากันหยุดยิงให้ได้เร็วที่สุดนะคะ
อืม ครับแน่นอนว่า ทางสนามการรบก็ว่ากันไปสนามการทูตก็ต้องดำเนินการควบคู่ไปด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ปรากฏว่าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณจอท่านผู้ชมก็มีการปะทะเกิดขึ้นที่จังหวัดตราดนะครับทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขาก็เริ่มโจมตีทำให้ไทยเนี่ยต้องเปิดปฏิบัติการนะครับเป็นยุทธการตราดพิฆาตไพรีหนึ่งนะครับในการตอบโต้กลับไปที่กัมพูชานะครับไปดูรายละเอียดหน่อยท่านผู้ชมครับช่วงเวลา 5:10 น.เช้ามืดของวันนี้นะครับผู้สื่อข่าวรายงานการปะทะระหว่างทหารไทยและกัมพูชาในพื้นที่ตามแนวชายแดนนะครับเข้าสู่วันที่ 3 โดยมีการราย
ทีนี้มีภาพภาพหนึ่งที่มีการโพสต์ออกไปแล้วก็เป็นภาพของบุคคลหนึ่งนะเอาธงชาติไทยไปปัก เหนือยอดเขาภูมะเขือที่จังหวัดอุบลราชธานีครับล่าสุดเพจกองทัพแห่งชาติให้กึกก้องเอกเทศชาติแล้วก็อธิปไตยเพราะว่าครับชายแดนไทยกัมเป็นห่วงบ้านเป็นห่วงสัตว์เลี้ยงนะฮะตลาดบรรยากาศก็เริ่มกลับมามีขายผักผลไม้เนื้อนะฮะที่สถานในพื้นที่มีเสียง สำหรับการขนย้ายเข้าพื้นเงียบเหงานะครับแต่ผลที่บรรยากาศชายแดนช่องจอมที่กาบเชิงที่สุรินทร์นักข่าวลงพื้นที่ไปไม่ได้มีเสียงตอนนี้ยังคงเงียบอยู่อัปเดตมาล่าสุดนรักมากกว่า40ลูก
ได้ดูนะคะ ก็อย่าหาว่างมงายเลยละกันนะข่าวนี้แต่ว่ามันเป็นกระแสอยู่ในโซเชียลแล้วก็มีคนเนี่ยไปพบเจอไปพบเห็น
ครับ
ทีมข่าวไทยรัฐของเราเนี่ยก็ได้ไปเจอ คุณยังจำน้องหญิงกับท่านพี่ได้ไหม
อ๋อ
คือแต่ไปแล้วก็เดี๋ยวจะอาการดีขึ้น
ถามแล้วครับว่าแล้วทำไมถึงไม่คุยกันไม่เจรจา
คุณจำได้ไหมที่บอกว่าไปหยอดน้ำกรดอะน้ำยางอยู่ตรงนั้นมันจะมีสวนยางใกล้
คุณผู้ชมคะที่ลาวนะมีรายงานว่ามันมีลูกระเบิดไปตกที่หมู่บ้านในชุมชนทางฝั่งลาวแล้วก็มีเหตุการณ์ไฟไหม้บ้านเรือนประชาชนตามมาทางลาวเขาเผยแพร่เอกสารออกมาอย่างเป็นทางการจากกองบัญชาการทหารแขวงจำปาสักนะคะ เขารายงานว่ามีกลุ่มติดอาวุธต่างชาติลอบเข้ามาในเขตลาวเมื่อวันที่ 24 ถึง 25 ที่ผ่านมาทหารลาวก็เลยเปิดฉากเข้าควบคุมสถานการณ์การปะทะ พบว่ากลุ่มติดอาวุธทั้งหมดเป็นชาวกัมพูชามี 10 คน ยึดอาวุธปืนได้ 4 กระบอกระเบิดหลายลูกขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนขยายผลและเดี๋ยวเตรียมรายงานไปยังรัฐบาลกลางให้ดำเนินการทางการทูตต่อไป ถ้าหากว่าคนที่ทางการลาวคุมตัวได้เป็นชาวกัมพูชาแล้ววัตถุระเบิดที่ตกลงไปทางฝั่งลาวล่ะ มันมาจากคนที่เขาควบคุมได้หรือเปล่า
ค่ะซึ่งแน่นอนว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปฏิบัติการที่เราจะได้เห็นว่าเขาจงใจหรือไม่ในการทำเช่นนี้นะคะ คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ถ้าเราดูปฏิบัติการในช่วงเย็นจนถึงค่ำเกิดอะไรขึ้นบ้างเมื่อวานนี้ทางฝั่งของกองทัพภาคที่
ปาโต สบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเนาะสบายดียาม <coughs> บรรยากาศช่วงแลง พี่น้องเอ้ย เลื่อนไปทางใดก็มีแต่ข่าวการ ลบราฆ่าฟันกันเนาะ ระหว่าง บ่เว้าแหละพี่น้องคือสิฮู้กันเบิดแล้วแหละพี่น้องบ่าวลีก็เห็นแล้วก็โอ้ยพี่น้องหดหู่จิตใจ เนาะล่าสุดนี่ ฝั่งลาวเฮาก็ถูกแล้วพี่น้องโดนระเบิด10ลูกว่าซั่นอยู่แขวงจำปาสักเนาะอยู่บ้านน้องเมฆพี่น้องเอ้ยโอ้ยระมัดระวังกันแหน่เด้อ พี่น้องเอ้ยเพราะว่า อันตรายเนาะภัยใกล้โตเริ่มเข้ามาแล้ว เห็นแต่ เพิ่นเว้าว่าอยู่ฝั่งไทย กับอันกัมพูชาว่าซั่นสู้รบกัน บัดนี้มาบัดนี้ฮอดลาวเฮาแล้วได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่แขวงจำปาสักปากเซหั้นแหละบ้านน้องเมฆหั้นแหละว่าซั่นซะ พี่น้องเอ้ย อยู่ทางบ้านน้องเมฆ อยู่ ติดกับจังหวัดอุบลราชธานี ทาง ปากเซแขวงจำปาสักพี่น้องเอ้ย ก็ระมัดระวังกันเด้อพี่น้องที่อยู่ทางนั้นก็ได้บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือทางใดก็แล้วแต่ พี่น้องเอ้ยบ่อยากให้มัน เพราะว่าคือที่ท่านนักข่าวเพิ่นเว้ากี้นี่แหละเพราะว่าทุกชาติทุก คนนี่อยากให้มันสงบลงซะเพราะว่ามัน เกิดเรื่องแบบนี้แล้วก็มีแต่การสูญเสียพี่น้องมีแต่ เรื่องน้ำตา นองหน้า มีแต่การตายเกิดขึ้นบ่มีอิหยังสิดีขึ้นเลยเนาะ เป็นไปได้ก็อยากให้หยุดแหละพี่น้องไอ้ทุก การตีกันให้ยอมๆกันซะเนาะ ในใจบ่าวลีก็ภาวนาอยากให้เป็นแนวนั้นพี่น้องเอ้ยพอแล้ว เนาะเพราะว่า ล่าสุดนี่เห็นว่าข่าวทาง กัมพูชาก็ ทางทหารหน่วยทหารก็ตายโอ้หลายร้อยนายเลยกับข่าวมันไปฮอดไสจั่งใดบ่าวลีก็บ่ฮู้ดอก เห็นเพิ่นลงกันมาต่อๆๆๆกันต่อๆกันแหละพี่น้องคนใดฮู้ก็บอกกันแหน่พี่น้องก็เป็นกำลังใจให้เด้อระมัดระวังกันแหน่พี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้ชายแดนพี่น้องทางลาวเฮาก็ระวังแหน่เด้อพี่น้องทางฝั่งไทยเนาะ เห็นแล้วก็โอ้ยพี่น้องบ่ไหวเนาะเลื่อนไปทางใดก็มีแต่ข่าวซี้แหละหั่น
กำลังลงพื้นที่อยู่ปรากฏว่ามีคุณป้าคนหนึ่งชื่อว่าคุณป้าเหมียวเป็นชาวอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีเข้ามาแต่ต่อว่าหรือว่าให้กำลังใจดูช่วงจังหวะนี้ค่ะ
คนไทยค่ะ คนไทยค่ะ
แม่อยากบอกอะไรเขาครับ
เป็นญาติพวกที่ญาติที่อพยพมาจากกันทรลักษ์ค่ะศรีเกตค่ะ
แม่อยาก
และวันนี้แม่มาอยากถามเขาว่าเพื่อนเขาทำไมถึง ส่งมาฆ่าคนไทย ถึงมาบอมคนไทย ถึงมาระเบิดคนไทยคะ เพราะว่าอยากถามเขาทำไมเขาเป็นเพื่อนกันทำไมถึงทำให้เพื่อนกันมาทำกับคนไทยอย่างนี้
เราอยากส่งเสียงความเดือดร้อนใช่ไหม
ค่ะสงสารญาติค่ะแตะกอนเนี่ยต้องห่วงบ้านห่วงช่องบ้านก็มีค่ะ
ความเดือดร้อนที่พี่ได้รับกระทบหรือว่าครอบครัวหรือ
ครอบครัวเพื่อนค่ะญาติค่ะเราเป็นคนไทยเราก็ต้องเดือดร้อนเหมือนกันค่ะเพราะทุกหย่อมหญ้าคือเราก็คนไทยทำไมฆ่าเขมรต้องมาข่มเหงไทยด้วย มาเขาช่วยเขาไม่ช่วยค่ะเขาช่วยแต่ครอบครัวเขาพวกเขา
โอ้
เขาไม่ได้ช่วยคนไทย
ย
ความในใจของชาวบ้านที่เดือดร้อนต้องพากันอพยพย้ายมาอยู่ที่ศูนย์พักพิงนะคะ ส่วนนายทักษิณชินวัตรก็มีการให้สัมภาษณ์คร่าวๆนะคะว่าจริงๆเนี่ยชาวบ้านอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมรัฐบาลใจเย็นแต่ว่าที่ผ่านมาเราอดทนอดกลั้นมาโดยตลอด จนถึงจุดนี้เราได้ทำหน้าที่ของเราอย่างดีที่สุดแล้ว
ถ้าความปลอดภัยกลับมาสู่ภาวะปกติก็คงไม่นานครับไม่นาน
แล้วพวกของที่ขาดแคลนอยู่อะครับพวกเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคเราจะมีการช่วยเหลือยังไงครับ
ก็ดูเขาตลอดว่าถ้ามีอะไรขาดก็บอก เราก็ช่วยเหลือตลอดนะทางรัฐบาล แน่นอนก็โดย กระทรวงพัฒนาสังคมก็ต้องมาดูว่า มีอะไรเดือดร้อนก็ต้องมาช่วยกัน สาธารณสุขก็เจอคมตอนนี้รัฐมนตรีเขาแบ่งงานกันลงพื้นที่หมดแล้ว
แล้วท่านรัฐมนตรีอะค่ะมีความเป็นห่วงในเรื่องไหนมากที่สุดบ้างไหมคะในช่วงนี้
ก็นายกก็ห่วง ก็ฝากความห่วงใยมา ก็ทำหน้าที่ยังไม่ได้ ก็ห้ามทำหน้าที่ก็ต้อง ดูเท่าที่ทำได้ ที่มันไม่ขัดต่อคำสั่ง
ค่ะ ก็นอกจากคุณทักษิณแล้วก็มีบรรดาสสของพรรคเพื่อไทยลงพื้นที่ด้วยโชว์ผัดข้าวผัดด้วยนะคะบรรยากาศก็มีทั้งสองฝั่งนะคะมีทั้ง
คุณผู้ชมคะที่ลาวนะมีรายงานว่ามันมีลูกระเบิดไปตกที่หมู่บ้านในชุมชนทางฝั่งลาว แล้วก็มีเหตุการณ์ไฟไหม้บ้านเรือนประชาชนตามมา ทางลาวเขาเผยแพร่เอกสารออกมาอย่างเป็นทางการจากกองบัญชาการทหารแขวงจำปาสักนะคะ เขารายงานว่ามีกลุ่มติดอาวุธต่างชาติลอบเข้ามาในเขตลาว เมื่อวันที่ 24 ถึง 25 ที่ผ่านมา ทหารลาวก็เลยเปิดฉากเข้าควบคุมสถานการณ์การปะทะ พบว่ากลุ่มติดอาวุธทั้งหมดเป็นชาวกัมพูชามี 10 คน ยึดอาวุธปืนได้ 4 กระบอก ระเบิดหลายลูก ขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนขยายผลและเดี๋ยวเตรียมรายงาน ไปยังรัฐบาลกลางให้ดำเนินการทางการทูตต่อไป
จ้ะ
ถ้าหากว่าคนที่ทางการลาวคุมตัวได้เป็นชาวกัมพูชา แล้ววัตถุระเบิดที่ตกลงไปทางฝั่งลาวล่ะ มันมาจากคนที่เขาควบคุมได้หรือเปล่า
ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่า
วุ่นวายแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ว่าสิเป็นทางไทย ທັງລາວທັງກຳປູເຈຍຕອນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂ່າວມັນກະກະຈຸຍກະຈາຍກັนไป เลื่อนไปทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้ง YouTube TikTok Facebook โอ้ย พี่น้องเอ้ย มีแต่ข่าวนี่เนาะ คือจำปาสักหั่นแขวงจำปาสักนี่คือจังหวัดจำปาสักเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ติดกับจังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็จักติดกับ อันไสแน่บ่าวลีก็บ่ค่อยฮู้ปานใดแต่ว่าฮู้แน่ๆนี่คือปากเซหั่นแหละ ปากเซมันติดกับจังหวัดอุบลราชธานี ช่องเม็กติดข้ามกันทั้งนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ติดกับจังหวัดอุบลฝั่งไทยเฮา แล้วว่าพี่น้องคนใด อยู่แถวใกล้เคียงก็ระมัดระวังกันเด้อพี่น้องเอ้ย FC ทางบ่าวลีแล้วก็พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเฮาเบิดจุผู้จุคนนั่นแหละเป็น กำลังใจให้พี่น้องเห็นข่าวแล้วก็หดหู่ใจ เห็น เพิ่น <coughs> ตายเนาะเสียเลือดเสียเนื้อกันก็ โอ้ยอยากให้หยุดกันได้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ <coughs> มัน เกิดการปะทะกันนะมันมีแต่การสูญเสีย พี่น้องบ่มีอิหยังดีขึ้นจักอย่างเลย <coughs> มีแต่การตายเกิดขึ้น แล้วก็ ญาติพี่น้องผู้นี่ก็ฮ้องไห้ร่ำไรรำพันแหละพี่น้องเอ้ย ส่งกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ วอนทุกฝ่ายเนาะ ให้ใจเย็นลงให้คุยกันดีๆพี่น้องเอ้ยซะ นะภาวนา ให้ฮักให้แพงกันล่ะพี่น้องบ่อยากให้มันเกิดแบบนี้เฮิงขนาดว่าเกิดด้าม2-3มื้อนี่คนตายนี่มันโอ้เท่าใดร้อยแหละ พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ว่าสิพี่น้องทางทหารฝั่งไทยเฮา แล้วก็ทหารทางกัมพูชาก็เสียชีวิตกันหลายพี่น้องเอ้ย จักสิว่าจั่งใดเอาสู้ๆเด้อ พี่น้องฝั่งไทยเฮา เนาะลามมาฮอดลาวแล้วบัดนี้ก็ได้ พอเถาะ ทางใดก็ได้พี่น้องเอ้ย ทางกัมพูชาก็พอได้แล้วเนาะ หยุดกันพี่น้องเอ้ย มีแต่การสูญเสียเสียเลือดเสียเนื้อ บ่เลื่อนไปทางใดบ่ว่าแล้วบ่เห็นข่าวนี่ มีแต่ข่าวนี่แบ บสุดๆน่ะพี่น้องเอ้ย ข่าวสงครามนี่มันเป็นข่าวระหว่างประเทศน่ะ ถือว่าโอ้เห็นแล้วก็สุดติ่งกระดิ่งแมว เนาะพี่น้องเนาะหันเบิ่งกว่า เต็มเบิดอยู่นี่น่ะมีแต่ข่าวการเมือง บ่แม่นการเมืองมีแต่ข่าวอันสงครามนะขออภัย พี่น้องเอ้ย สุดๆเลยน่ะ
แฟนคลับมากันเยอะนะคะแต่ในขณะเดียวกัน คุณ
ผู้ชมคะที่ลาวนะมีรายงาน
เต็มอยู่
แต่กลายเป็นว่าศูนย์อพยพแห่งหนึ่งที่จังหวัดบุรีรัมย์คนมากันเยอะมากนะคะมาอยู่จุดนี้ประมาณนะคะ10,000 คนแล้วติดตามการรายงานสดจากคุณสมเกียรติรายงานเข้ามาจากจังหวัดบุรีรัมย์เชิญเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับมาติดตามสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับแม้ว่าวันนี้สถานการณ์การสู้รบตามแนวชายแดนที่จังหวัดบุรีรัมย์จะลดน้อยถอยลงนะครับแต่ก็ยังมีในเรื่องของศูนย์อพยพที่ยังมีประชาชนนะครับต่างอพยพมาอย่างต่อเนื่องซึ่งตอนนี้ยอดผู้อพยพกว่า 10,000 คนแล้วครับก่อนอื่นให้คุณผู้ชมไปดูภาพรวมบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับในพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์แม้ว่าการสู้รบในพื้นที่ของในอำเภอที่ติดชายแดนบุรีรัมย์นั้นจะลดน้อยถอยลงแล้วนะครับแต่ตอนนี้นะครับสถานการณ์ยังมีประชาชนในพื้นที่แนวชายแดนบุรีรัมย์เนี่ยอพยพมาอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์ที่มีการตั้งศูนย์อพยพนะครับซึ่งตอนนี้นะครับตัวเลขของผู้อพยพนะครับอยู่ที่ประมาณ
โอ้
10,000 กว่าคนแล้วนะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะรองรับผู้อพยพได้อีกเป็นจำนวนมากนะครับในพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์แห่งนี้นะครับซึ่งสถานการณ์การใช้อาวุธหนักเนี่ยมันเบาบางลงนะครับที่บุรีรัมย์นะครับซึ่งตอนนี้นะครับนายเนวินชิดชอบก็ได้มีการย้ายโซนที่พักที่ศูนย์อพยพนะครับจากลานด้านนอกนะครับเข้ามาในพื้นที่ของสนามแข่งรถแล้วก็ยกเลิกโปรแกรมการแข่งขันของสนามแข่งรถนะครับเนื่องจากว่าฝนที่ตกลงมาเมื่อคืนที่ผ่านมานายเนวินกังวลเรื่องประชาชนที่อพยพนะครับว่าจะอยู่อย่างยากลำบากจึงย้ายให้มาอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยนะครับโดยนายยุทธชัยพงษ์พนิษฐ์รองนายกอบจ.บุรีรัมย์บอกว่าตอนนี้ยอดผู้อพยพกว่า 10,000 คนซึ่งชาวบ้านในพื้นที่อำเภอใกล้เคียงนะครับในพื้นที่ชายแดนกว่า
หมื่นคน
100% นะครับก็อพยพมาแล้วและบางส่วนนะครับซึ่งเมื่อคืนฝนตกลงมาก็ย้ายจุดเข้ามาในพื้นที่สนามแข่งรถส่วนกลุ่มเปราะบางผู้ป่วยติดเตียงและก็เด็กนะครับก็ได้ย้ายไปอีกจุดหนึ่งที่มีเจ้าหน้าที่ดูแลนะครับซึ่งมีความปลอดภัยและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นและศูนย์อพยพที่นี่นะครับยังสามารถรองรับชาวบ้านที่เดือดร้อนได้อีกกว่า
โอ้โห
3-4 หมื่นคนระบบสาธารณูปโภคนั้นค่อนข้างที่จะครบครันนะครับส่วนอาหารการกินของสดนั้นมีเป็นจำนวนมากเลยครับที่นี่ซึ่งหากประชาชนนะครับต้องการบริจาคนะครับนายกรองนายกอบจ.จังหวัดบุรีรัมย์บอกว่าก็สามารถบริจาคได้เป็นจำพวกนมผงนมกล่องแพมเพิร์สผ้าอนามัยผู้หญิงนะครับเนื่องจากสิ่งของต่างๆเหล่านี้ผู้อพยพออกมานะครับไม่ได้เอามาด้วยแล้วก็เป็นความต้องการในพื้นที่ที่ในศูนย์อพยพต้องการสิ่งของเหล่านี้เป็นจำนวนมากซึ่งในฐานะฝ่ายพลเรือนนะครับก็อยากให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทหารฝ่ายปฏิบัติหน้าที่ที่อยู่ตรงบริเวณชายแดนซึ่งขอส่งกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ทหารทุกนายและไม่ต้องห่วงและกังวลในฐานะแนวหลังก็พร้อมที่จะช่วยเหลือและก็สนับสนุนอย่างเต็มที่ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนนายยุทธชัยรองนายกอบจ.บุรีรัมย์กันครับ
ที่ ประชากรที่อยู่ในบ้านกวดเนี่ยจะส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายที่ต้องการเฝ้าบ้านเฝ้าของ เฝ้าวัวควายครับตอนนี้ก็จะเหลืออยู่ไม่มากณตอนนี้เองเนี่ยอย่างศูนย์พักพิงช้างเซอร์กิตเนี่ย ก็จะเป็นกลุ่มใหญ่เกือบหมื่น กลุ่มเปราะบางที่เป็นสตรี คนชราแม่ลูกอ่อนและเด็กเล็กเนี่ยเราจะโยกไปที่ศูนย์ฟื้นฟูในอบจ.ครับณตอนนี้เองเนี่ยของบริจาคเนี่ย ของสดอาหารเนี่ยมีเพียงพอกับปริมาณในตอนนี้ส่วนสิ่งของที่ยังจำเป็นต้องใช้สำหรับผู้อพยพเนี่ยณตอนนี้ก็จะเป็นนมผง นมกล่อง
โอ
ผ้าอนามัยแพมเพิร์สเด็กผู้ใหญ่
้
ที่เป็นของใช้ประจำวันสำหรับเขาเพราะตอนที่เขาอพยพมาเนี่ยเขาไม่ได้ติดมาด้วยแต่ว่าอาหารการกินมีเพียงพอแน่นอน
คุณผู้ชมครับย้ำตามรองนายกอบจ.บุรีรัมย์อีกครั้งนะครับสิ่งของจำเป็นถ้าเกิดว่าจะมีการบริจาคเกิดขึ้นสามารถบริจาคได้เป็นพวกผ้าอนามัยของผู้หญิงนะครับรวมถึงนมผงนมกล่องสิ่งของที่จะเป็นจำเป็นนะครับส่วนอาหารของสดเนี่ยที่บุรีรัมย์เนี่ยค่อนข้างที่จะครบครันแล้วนะครับเพราะว่าธารน้ำใจจากหลายพื้นที่เนี่ยหลั่งไหลเข้ามาในส่วนของจำนวนผู้อพยพก็สามารถที่จะรองรับได้อีก
ของเด็กเนาะ
3-4 หมื่นคนนะครับเมื่อสักครู่นะครับได้พูดคุยกับนายเนวินก็บอกว่าสนามที่นี่ครับเพียงพอที่จะรองรับประชาชนทั้งในบุรีรัมย์และก็จังหวัดใกล้เคียงก็คือสุรินทร์นะครับและทั้งหมดนี้คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
คุณสมเกียรติค่ะรายงานสดเข้ามาจากพื้นที่แต่ดูจากภาพ้แล้วคนอยู่ตรงนั้นเยอะจริงๆนะคะ
โอ อพยพไปหมื่นคน
มากันหมดเลยแทบทั้งบ้านอ่ะทั้งเด็กคนแก่แล้วก็มีบางส่วนที่เขาอาจจะไม่ได้หยิบของเฉพาะตัวเฉพาะเพศเฉพาะวัยเข้ามาใช่ค่ะ
นึกถึงหัวอกคนมีลูกน้อยพี่น้องเอ้ยคือบ่ลีมีลูกน้อยนี่โอ้ยโคตรๆเลยพี่น้อง
ซึ่งเป็นสิ่งของจำเป็นด้วยนะคะทางอมรินทร์ทีวี 34 HD ของเราก็เลยอยากจะอาสา
มันเห็นแล้วมันหดหู่จิตใจ เราต้องอุ้มลูกน้อยอพยพไป
ส่งด่วนด้วยนะคะต้องบอกว่าอาสาส่งเฉยๆนะ
แล้วก็ โอ้บ่อยากนึกภาพเลยเนาะ
สำหรับคนที่เป็นคนไทยและรัก
การใช้ชีวิตมันก็ลำบากขึ้นนะพี่น้องเอ้ย
ในส่วนของคนไทยทุกคนอยากจะช่วยเหลือ
โอ
34 HD อาสาส่ง้ด่วนค่ะ ขอเชิญชวนคนไทยร่วมบริจาคสิ่งของจำเป็นให้แก่ผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชา
อืม
ในพื้นที่ 4 จังหวัดนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถสแกนตรงนี้เห็นไหมด้านขวามือสแกนเข้าไป ตรงนี้ไม่ได้สแกนเพื่อบริจาคตังค์นะ แต่เป็นการสแกนเพื่อที่จะรู้พิกัดว่า พื้นที่ที่คุณจะเอาของมาส่งมันอยู่ตรงไหนเราก็จะเป็นเหมือนเป็นส่วนกลางที่จะรับของแล้วก็ส่งต่อ
อืม ค่ะ
โดยสิ่งของที่ต้องการรับบริจาคในตอนนี้มีอะไรบ้าง ข้าวสารอาหารแห้งนะคะ ยากันยุงเพราะว่ายุงเยอะ
โอ้ใช่ใช่ใช่
แล้วก็แพมเพิร์ส อันนี้เพิ่มเติมนิดนึงแพ้มเพิร์สมันมีทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่เนาะ
โอ
ค่ะ
แม่น
ก็มีป่วยติดเตียงด้วยนะคะ แล้วก็นมกล่องเด็กรวมทั้งผ้าอนามัยด้วย
คนป่วยก็ต้องอพยพไปอีกโอ้ยเนาะชาติแหละ
หรือว่าเนี่ยถ้าสมมุติว่ารู้แล้วมาได้ที่บริษัทอมรินทร์เทเลวิชั่นจำกัดนะคะ
เออ
7/9 ถนนอรุณอมรินทร์บางกอกน้อยกรุงเทพ 10700 หรือโทรมาก่อนก็ได้ถ้ามาไม่ถูกนะคะ
เลื่อนไปทางใด ก็เห็นแต่ข่าวพี่น้องเอ้ยเนาะ ข่าวที่แบบนี้แหละ
02 422
ເອົາ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເດີ້ພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທຝັ່ງລາວເຮົາເນາະ ເປັนกำลังใจให้เบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องที่สู้รบกันอยู่เนาะ วอนให้สงครามได้ยุติลงไวๆเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่มีอยากให้การสูญเสียเกิดขึ้น ด้วยจิตด้วยใจบ่ลีอีหลีนี่ บ่อยากให้มีการสูญเสีย แต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วก็ระมัดระวังกันเด้อเบิดสู่คู่สู่คน บ่ว่าสิทั้งไทยทั้งลาวเฮา พี่น้อง ฟังแล้วก็หดหู่จิตใจ บ่าวลีขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อน กำลังกลับมาแต่หายายนาง บ่าวลีก็เห็นข่าวแล้ว โอ้ย พี่น้อง เมื่อยแฮง เมื่อยจิตเมื่อยใจ อยู่ดีมีแฮง เป็นกำลังใจให้สู้ๆเด้อเบิดสู่คู่สู่คน บ๊ายบายพี่น้อง